แต่ไม่มีอำนาจที่แท้จริงอีกต่อไป ซึ่งสภาวะแบบนี้มันสั่นคลอนระเบียบของจักรวาลที่ชาวอียิปต์เรียกว่ามาอัดอย่างรุนแรงเลยครับ
พอผู้ปกครองสูงสุดเริ่มดูอ่อนแอลงมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เลยนะคะ
ครับ
พอเห็นเจ้านายเริ่มไม่ไหวก็เริ่มซุบซิบนินทา เริ่มตั้งคำถาม มนุษย์ที่ถูกสร้างมาจากน้ำตาของเทพราเองเนี่ยแหละค่ะ ที่เริ่มวางแผนจะก่อกบฏ
ทรยศผู้สร้างตัวเองเลย
ใช่ค่ะ พวกเขารู้สึกว่าราชาของตัวเองแก่เกินไปแล้ว ไม่น่าจะปกครองได้อีกต่อไป แต่ก็นั่นแหละค่ะ พวกเขาประเมินเทพเจ้าต่ำไปหน่อย
ใช่เลยครับ ถึงแม้ร่างกายของเทพราจะเสื่อมถอยไป แต่ว่าญาณวิเศษของพระองค์ยังคงเฉียบคมเหมือนเดิม
อ๋อ ยังรู้อยู่
รู้หมดเลยครับ พระองค์ล่วงรู้แผนการกบฏทั้งหมดของมนุษย์ และความรักที่เคยมีให้เหมือนพ่อกับลูก มันก็แปลเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นที่รุนแรงมาก
ความผิดหวังอย่างรุนแรง
ลองจินตนาการถึงความร้อนของดวงอาทิตย์สิครับ ความโกรธของพระองค์มันร้อนแรงขนาดนั้นเลย
และความโกรธแค้นนั้นก็นำไปสู่การเรียกประชุมสภาเทพเจ้าฉุกเฉินเลยค่ะ
ครับ
เทพราไปปรึกษากับเทพเจ้ารุ่นดึกดำบรรพ์อย่างเทพนูน ซึ่งเปรียบเสมือนมหาสมุทรแห่งปฐมกาลและคำแนะนำที่ได้กลับมาก็คือ ให้ส่งดวงตาแห่งราลงไปจัดการซะ
เดี๋ยวต้องอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับว่า ดวงตาแห่งราเนี่ย